ท่านนวกะ ทั้งหลาย วันนี้ เป็นวัน เปิด การเรียน การสอน พระปริยัติธรรม สำหรับ พระนวกะภิกษุ วัดบวรนิเวศวิหาร ภัสการ 2566 นี้ และ ในคาบนี้ เป็นเรื่อง การ ให้โอวาท แก่นวกะภิกษุ ซึ่ง จะมีเป็นประจำทุกวัน เวลา บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง ซึ่ง กิจกรรมนี้ ได้ปฏิบัติ สืบทอดมา โดยลำดับ ทุกภัสการทุกปี ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน เวลา บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง ก็เป็นเวลาที่ นวกะทุกรูป จะมาพร้อมกัน ที่ ห้องประชุม ตึกสวธรรมนิเวศชั้นที่2นี้ เพื่อที่จะรับโอวาท จากพระอุปัชฌายะ ในสมัย สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ท่านจะ เสด็จลงมา ให้โอวาท แก่นวกะ ในภัสการนั้นๆเป็นประจำทุกปี โดยได้นำเอา เรื่องพระพุทธศาสนา มาแนะนำ บอกกล่าว ให้กับนวกะภิกษุ ซึ่งเป็นสัทธิ วิหาริกของท่าน คือผู้ที่ พระองค์ท่าน ให้การบรรพชาอุปสมบทเอง ทุกวัน ที่มีการเรียนการอบรม จะเสด็จลงมา ให้โอวาทเป็นเวลา1 ชั่วโมง ใน1 ชั่วโมงนั้น ทรงให้โอวาท ประมาณสัก30 ถึง 40 นาที และต่อจากนั้น จะให้นวกะภิกษุ ได้ปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจิต คือให้เราทั้งหลายนั้น นั่งปฏิบัติ ในพระกรรมฐาน ฝึกจิตใจของตน ให้จิตใจนั้นสงบ ตั้งมั่นแน่วแน่เป็นสมาธิ เพราะจิตที่เป็นสมาธินั้น ท่านว่าจะเป็นจิตที่ มีพลัง มีอำนาจ เป็นจิตที่มีคุณภาพ เป็นจิตที่มีศักยภาพ มีประสิทธิภาพ ในการที่จะดำรงตนเอง คือจะเป็นจิตที่ หนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหว จิตที่หนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว จะเป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่สะอาด จะเป็นจิตที่สว่าง คือจะเป็นจิตที่ ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นก็แปลว่าจิต ไม่ถูก เครื่องเศร้าหมอง ที่เราเรียกว่ากิเลสเข้ามาครอบงำ เมื่อ เครื่องเศร้าหมองคือกิเลสไม่ครอบงำจิต จิตก็จะสะอาด จิตที่สะอาด พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าจิตประภัสสร ซึ่งจิตเดิมของเราทั้งหลายนั้น จะเป็นจิตที่สะอาดอย่างนั้นจริงๆครับ ประภัสสรจริงๆ จิตที่สะอาด เป็นจิตประภัสสรเช่นนี้ ท่านแสดงว่า เมื่อน้อมมา พิจารณาดูอะไร ก็จะสามารถเห็นสิ่งนั้นตามความเป็นจริงได้ครับ ถ้าจิตเราสะอาดอย่างนั้น น้อมมาพิจารณาดู รูปดูนามอย่างเนี้ย ในแง่ของการปฏิบัติธรรม ท่านแสดงว่าจะเห็นรูปนามตามความเป็นจริง ปรากฏขึ้นในจิต ความเป็นจริงของรูปนาม ก็คือ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ที่ทรงแสดงไว้ในพระไตรลักษณ์ แต่เราจะเห็นจริงเห็นแจ้งอย่างนั้นได้ จิตจะต้อง สงบ จิตจะต้องสะอาดครับ มันจึงจะเป็นจิตที่สว่าง สว่างคือจะมีปัญญา เกิดขึ้น ปัญญานั้นก็แปลว่าความรู้แจ้งรู้จริง รู้จริงๆครับ มันปรากฏขึ้นมาในจิตให้เราเห็นชัด ดูอะไรก็จะเห็นสิ่งนั้นตามความเป็นจริง เอามาพิจารณาดูรูปดูนามที่ว่านะ รูป ก็คือขันธ์ร่างกายของเรา ก็จะเห็น รูปคือขันธ์ร่างกายของเราตามความเป็นจริงเลยฮะ ความเป็นจริงของร่างกายเป็นอย่างไร ในที่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ความเป็นจริงของร่างกายนั้น ปฏิกูล คำว่าปฏิกูลคือสกปรก โสโครก คือเต็มไปด้วยของปฏิกูลสกปรกโสโครกในร่างกายนี้ ดังที่ทรงแสดงว่า มี ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง นี่ที่ปรากฏภายนอก เข้าไปในภายในหนัง เป็นเนื้อ เป็นเอ็น เป็นกระดูก เป็นตับ เป็นไต เป็นปอด เป็นพังผืด เป็นม้าม เป็นหัวใจ เป็น ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก อาหารใหม่ อาหารเก่า อาหารใหม่ก็คือที่เราเพิ่งรับประทานเพิ่งฉันเข้าไปเมื่อตอนเพล ก็กองอยู่ในกายเนี้ย แล้วในอาหารใหม่นั้นมีอะไรบ้าง ถ้าเราฉันเนื้อหมูก็มีเนื้อหมูไปกองอยู่ข้างใน เนื้อไก่ก็ไก่ หมูกองอยู่ในร่างกายเรา อันร่างกายเรานั้นเป็นป่าช้าผีดิบจริงชัดๆเลยครับ เป็นที่ฝังร่างกายของสัตว์เดรัจฉาน เต็มอยู่ในร่างกายของคนครับ อยู่ในกาย อยู่ในลำไส้ อยู่ในกระเพาะ เก็บอยู่ในกระเพาะตอนนี้ครับ ศพไก่ ศพหมู ศพวัว ศพควาย ศพปลา ศพคนนั้นก็เอาไปเผาที่วัด แต่ศพสัตว์นั้น ถูกเก็บไว้ในคนครับ คนคือป่าช้า สุสานป่าช้า ที่ฝังสัตว์เดรัจฉาน คือเต็มอยู่ในนี้ครับ ปฏิกูลสกปรกอยู่ในร่างกายเราทั้งหมดครับ นอกจากนั้นก็มีธาตุน้ำ น้ำดี น้ำเสลด น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำไขมัน น้ำไขข้อ น้ำเลือด น้ำเหงื่อ น้ำลาย สกปรกทั้งนั้นเลยครับ แต่เราต้องมีจิตที่ สะอาดสว่าง มันจึงจะเห็นครับ ตอนนี้เรามองไม่เห็น เราเห็นด้วยตา แต่ไม่ได้เห็นด้วยปัญญา ปัญญาที่แท้จริงยังไม่เกิด เราจึงมองไม่เห็น ทำไมปัญญาที่แท้จริงไม่เกิด ก็เพราะว่าขณะนี้จิตของเราถูกกิเลสที่เรียกว่ามลทินนั้นครอบเอาไว้ครับ หุ้มเอาไว้ หุ้มจิตของเราไว้ ถ้าจิตคือหัวใจ หัวใจเป็นจิตสมมุตินะครับ แต่จริงๆนั้นหัวใจมันไม่ใช่จิต หัวใจนั้นเป็นร่างกาย เป็นวัตถุ เป็นกาย เป็นรูป แต่จิตนั้นเป็นนามครับ จิตคือสภาพความนึกคิด ความนึกคิดนั่นคือจิต แต่มันก็อาศัยอยู่ในกายนี้ครับ อาศัยอยู่ทั่วทั้งร่างกายของเรา และมันถูกครอบงำด้วยกิเลสหมดแล้วครับ มีตัวราคะ ราคะครอบงำจิตเราอยู่ ราคะแปลว่าความรัก ความใคร่ ความปรารถนา ความต้องการ ครอบจิตเราอยู่ครับ คลุมจิตเราอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาจิตที่มีราคะคลุมอยู่มาดูอะไร ดูคนอย่างนี้ครับ มันจะเห็นคนไม่ใช่เห็นตามความเป็นจริงแล้ว เห็นว่าสวยน่ารักมาก ยิ่งเขาแต่งตัวอย่างนี้โอ้สวยมาก จริงๆในร่างกายคนนั้นไม่มีตรงไหนสวยเลย ใช่ไหมครับ อย่างที่บอกให้ทราบครับ เต็มไปด้วยของสกปรก ศพสัตว์ทั้งหลายอยู่ในนี้ครับ เหม็น ไม่เชื่อลองผ่าออกมาดูครับ ผ่าท้องออกมาดู ชัดเลยครับ ไม่อยากดูเลยครับ ไม่อยากเข้าใกล้เลย ทุกคนเลยครับ แต่เรามองไม่เห็นครับ ตอนนี้มองไม่เห็น เพราะหนังมันหุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิดปัญญาปฏิบัติจนจิตสงบ เกิดสงบจริงๆ จิตที่สงบคือกิเลสไม่ได้คลุมแล้วครับ เราใช้ธรรมะขัดเกลากิเลสที่คลุมออกจากจิต จิตเช่นนั้นคือจิตที่ประภัสสร เรามาเอามาดูอะไรครับ ดูด้วยตาแต่ว่าเห็นด้วยจิต แล้วจิตที่สะอาดนั้นมันจะเห็นจริงนะครับ สกปรกจริงๆ อย่างพระอรหันต์นะท่านขูดกิเลสออกหมดแล้วจากจิต เพราะฉะนั้นท่านมองอะไรท่านจะเห็นสิ่งนั้นตามความเป็นจริงนะครับ มองคนที่เดินมาเนี่ยท่านจะเห็นความจริงในคนนั้นชัดเลยครับ เต็มไปด้วยของสกปรกโสโครกน่าเกลียดโอ้โหอย่างที่ว่าครับมีอะไรมั่ง ตับไตไส้พุงปอด อาหารใหม่ที่เพิ่งกินอาหารเก่าก็อาหารเก่าก็คืออุจจาระก็อยู่ในเนี้ยครับ ท่านเห็นหมดเลยครับ เห็นที่เดินมานั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่มีความรัก ไม่มีความรักความใคร่ความปรารถนาความต้องการ มันสกปรกอ่ะ มันชัดนั่นเรียกว่าปัญญาครับ ที่แปลรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม จิตก็จะหน่ายเลยครับทีนี้จะหน่าย แทนที่จะยึดจะรักจะปรารถนาจะต้องการไม่มีแล้วครับ จะหน่ายคลายความกำหนัด ยึดกำหนัดรักใคร่ยึดคลายออกครับ เมื่อคลายความกำหนัดยึดมั่นถือมั่นได้ จิตก็จะหลุดพ้น หลุดพ้นพ้นจากกิเลสทั้งหลาย มาพ้นจากกิเลสราคะโทสะโมหะทั้งหลาย พ้นไป จิตพ้นกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้ จิตก็จะบรรลุครับบรรลุคุณธรรม เป็นพระโสดาบันบ้างเป็นพระสกทาคามีบ้างเป็นพระอรหันต์บ้างอนาคามีบ้างอรหันต์บ้างเนี่ยครับ ท่านปฏิบัติอย่างนี้ครับการฝึกจิต เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายนั้น เข้าใจว่า จะให้ถึงขั้นนั้นนะคงยากครับยากมากนะ แต่ให้เราตั้งใจปฏิบัติขัดเกลา ให้กิเลสมันเบาๆลงไปบ้างก็ยังดีครับยังดี พระพุทธเจ้านั้นปฏิบัติอยู่หลายชาติ และชาติสุดท้ายนั้นถ้าเราอ่านในประวัติพุทธประวัติเดี๋ยวเราจะเรียนวิชาพุทธประวัติ หลังจากบวชแล้ว6 ปีครับ จึงบรรลุ เราใน3 เดือนครับ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับพระพุทธเจ้านั้น6 ปีนะครับ แล้วทรงปฏิบัติจริงๆครับ ไม่ใช่ปฏิบัติเล่นๆทรงบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบหลายร้อยชาติหลายพันชาติแล้วล่ะครับ มาถึงชาติสุดท้ายนี่ปฏิบัติอยู่6 ปี เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ขอให้เราทั้งหลายนั้นเริ่มลงมือเดินลงมือปฏิบัติครับ ส่วนมันจะถึงเมื่อไรชาติไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ให้เราลงมือ เพราะฉะนั้น ในเวลา1 ชั่วโมงนี้ เราจะได้มาคุยกันครับ ในฐานะที่เราทั้งหลายมาบวชแล้วเพื่อที่จะศึกษาเพื่อที่จะปฏิบัติพระธรรมวินัยธรรมวินัย ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาครับ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งครับวิธีหนึ่งแห่งการศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัย คือพระพุทธศาสนา เรียกว่าเราเข้ามาสู่หัวใจพระพุทธศาสนาเลยการบวชเนี่ยเข้าสู่หัวใจเลยครับ เพราะฉะนั้นเราถือว่าการบวชนั้น เป็นการบำเพ็ญบุญกุศลอย่างสูงสุดเลยครับไม่มีบุญไหนเทียบได้ เพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อบวชแล้วเราตั้งใจศึกษาตั้งใจปฏิบัติจริงๆ เข้าไปสู่ใน ใจกลางของพระพุทธศาสนาจริงๆครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้เราทั้งหลายนั้นตั้งใจมาศึกษา มาสดับตรับฟังนะครับ ผมเองก็ได้ตั้งจัดสัตยาธิฐานแล้วว่าจะพยายามอบ ลงมาให้การอบรมทุกวันที่มีการอบรมนะครับ ถ้าวันไหนมีภาระธุระสำคัญก็จะให้มีผู้แทนมาครับ เพื่อที่จะให้ความรู้ความเข้าใจ ให้ธรรมะ กับท่านทั้งหลายครับ ที่ได้ตั้งใจเข้ามาบรรพชาอุปสมบท ในภัสการนี้ครับ ผมเองก็ได้นำเอาธรรมะที่เราได้ศึกษาได้ เราเรียนสดับตรับฟังนี่แหละ ซึ่งเป็นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละครับ มาอธิบาย มาแนะนำ มาบอกกล่าวให้กับท่านทั้งหลายนะ โดยได้นำมา อธิบายให้มันง่ายๆ ไม่ให้มันลึกไม่ให้มันยาก เพราะว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นมันลึกมันยากมาก นะครับมันลึกอะสำหรับ กัลยาณชนปุถุชนอย่างเราที่จะปฏิบัติได้นะครับ มันลึก จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงนั่งพิจารณาประทับนั่งพิจารณาอยู่ถึง49วันครับ7สัปดาห์ ว่าเราจะเอาธรรมะที่เราตรัสรู้เนี่ย ไปสอนใครล่ะ มันลึกมากแล้วใครจะรับได้ ยากมากนะ ทรงนั่งพิจารณา49วันครับเดี๋ยวท่านจะอ่านในพุทธประวัติครับวิชาพุทธประวัติ ประทับนั่งใต้ต้นไทรประทับนั่งอยู่ที่ เรือนแก้วประทับอยู่ที่ รัตนบัลลังก์เจดีย์อะไรเนี่ยครับหลายที่ ต้นโพต้นไทรต้นจิกวนเวียนอยู่แถวนั้นนะครับ49วัน ในที่สุดก็ตกลงปลงใจว่าต้องสอน โดยได้ทรงฉุกคิดทรงฉุก พระองค์ทรงฉุกคิดขึ้นมาว่า คนเรามันมีหลายระดับ ถึงทรงเปรียบเหมือนดอกบัวสามเหล่าสี่เหล่าครับ ดอกบัวที่ มัน ออกมาจากกอมาแล้ว กำลังจะโผล่เหนือน้ำก็มี โผล่ขึ้นมาพอพ้นน้ำปุ๊บได้รับแสงอาทิตย์มันก็บานเลย บางดอกก็ โผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งกลางน้ำบางดอกก็อยู่โคนนะ อยู่โคนก็ไม่ทันได้โผล่ขึ้นมาเต่ากินซะแล้วก็มี คนเราก็อย่างนั้นครับคนที่มีสติปัญญาดี เขาอบรมบารมีมาแล้วในชาติก่อนๆเนี่ยก็มี พอได้ฟังธรรมะก็เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ บางคนนั้นอาจจะยังไม่ได้อบรมมา มาฟังก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่ง พอดี เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งอะไรก็ ถ้าได้รับการอบรมบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าก็คงจะเข้าใจได้ก็มี แต่บางคนที่ไม่รับก็มี คนไม่รับคือเขาไม่ได้อบรมมาในทางนี้เลย มันยากอยู่ครับมันยากอยู่ ที่จะให้พอใจที่จะมาฟังนะมันยากครับถ้าไม่ได้รับการอบรม ท่านเรียกว่าถ้าไม่มีอินทรีย์ที่แก่กล้าขึ้นมานั้น ยากมากไม่อยากจะมาไม่อยากจะฟังไม่อยากจะนั่งไม่อยากหลับดีกว่าอะไรครับมันก็มี ทีนี้พระองค์มาทรงเห็นอย่างนี้ครับก็เลยนึกถึงคนที่เขาเรียกว่าพร้อม ก็เลยทรงตัดสินพระทัยว่าเราต้องประกาศ ในที่สุดพระองค์ก็เที่ยวจาริกแนะนำสั่งสอนครับ ทุกวันเลยครับไม่หยุดเลย เช้าขึ้นมาไปโปรดบ้านนี้ พระองค์ทรงนั่งดูตรวจดูก่อนครับตอนหัวรุ่ง ตรวจดูก่อน ว่าวันนี้ใครบ้างที่เขามี ที่เขาพร้อมที่จะรับธรรมะ ผู้ใดพร้อมจะรับธรรมะจะมาปรากฏให้เห็นในพระญาณครับญาณชาลัง ข่ายคือพระญาณของพระพุทธเจ้า ผมเรียกญาณชาลังว่าเรดาร์ของพระพุทธเจ้า เพราะตอนหัวรุ่งจะ ออกมาประทับนั่งหน้าพระคันธกุฎี แล้วแผ่เรดาร์ญาณชาลังนะครับ ญาณ ข่ายคือพระญาณญาณ ชาลังแปลว่าข่ายข่ายก็คือเรดาร์เรดาร์คือพระญาณแผ่ออกไปครับ คนที่พร้อมอินทรีย์ก็พร้อมจะรับฟังธรรมเนี่ยครับจะมาปรากฏให้เห็นเลยครับ อยู่ที่ไหนไกลอย่างไรก็ตามจะมาปรากฏให้พระพุทธเจ้าเห็นครับ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเห็นตอนหัวรุ่งแล้วอ๋อเขาอยู่บ้านนั้นเขาอยู่ประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดสระบุรี รุ่งขึ้นเช้าเสด็จมาเลยครับ ไปโปรดถึงบ้านเลยครับ แล้วพอพระองค์รับอาหารบิณฑบาตจบ แสดงธรรมให้เขาฟัง คนนั้นฟังปุ๊บ เห็นธรรมปั๊บเลยครับเพราะเขาพร้อมแล้วครับอินทรีย์ก็พร้อม นั้นเราจึงเห็นว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่สระบุรีอาจจะเป็นไปได้ คนที่สระบุรีไปปรากฏให้พระพุทธเจ้าเห็นครับในญาณชาลังครับในเรดาร์ของพระพุทธเจ้าครับ มาเลยครับ ทุกวันครับเสด็จอยู่อย่างนี้ครับ ไม่เห็นแก่ความลำบากทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยของพระองค์แม้แต่น้อยเนี่ยครับ นี่คือพระพุทธเจ้าของเราครับ โปรด เวไนยชน เพื่อให้เขาได้พ้นทุกข์ ตรัสรู้ บรมสุข คือมรรคผลนิพพานครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ มาเดินตามรอยพระพุทธเจ้านะครับ แม้เราจะไม่เป็นเหมือนพระองค์เราก็พยายามเดินตามก็แล้วกันครับ นะ นั้นในเวลาบ่ายโมงนะครับ ให้เราทั้งหลายนั้น มากัน มาพร้อมกันแล้วก็ จะได้นำเอาธรรมะต่างๆ มาสนทนากับท่านทั้งหลายครับ เพื่อให้เราทั้งหลายได้รับฟัง ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า โดยจะนำมาอธิบายให้มันง่ายครับให้มันง่าย สำหรับเราทั้งหลายจะได้ใช้ปฏิบัติได้ครับ มาเป็นเช่นนี้ครับการบวชในครั้งนี้ ผมเชื่อว่า คงเป็นประโยชน์อย่าง อย่างยิ่ง นะประโยชน์อย่างยิ่งคือประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับท่านทั้งหลาย อันได้แก่บุญกุศล ความสุข ซึ่งเราทั้งหลายนั้นได้ตั้งใจไว้แล้วปรารถนาไว้แล้ว ก็คงจะสำเร็จได้ตามสมควรแก่การปฏิบัติ ครับก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับครับ เมื่อกี้เราทั้งหลายได้นั่งแล้วนะ <laughs> พอดีก็เอาพระมาถวายวัดครับกระทรวงการคลัง เลยต้องไปครับต้องไปรับ ครับก็ หมดเวลาแล้ว <laughs> ครับ กราบพระ กราบพระพร้อมกันก่อนครับ